กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ขอบโต๊ะบาคาร่า Channel นะฮะเพื่อนๆวันนี้ผมพกทุนมา400 บาทถ้วนนะฮะอยู่กับโต๊ะ B5 น้องชาลอตจากค่ายบาคาร่าเซ็กซี่ไม่ดีที่ dealer กันเหมือนเดิมนะครับคลิปนี้อาจจะมีคำหยาบที่ฟังแล้วระคายหูกระผมขอยกมือไหว้กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยหากดูแล้วชอบใจชอบใจนะครับปุ่ม sub ปุ่มไลค์อยู่ใกล้อย่าลืมกดให้ขอบโต๊ะหน่อยนะครับเอาล่ะเพื่อนๆวันนี้นะครับผมจะมาทำคอนเทนต์นะฮะเค้าไพ่ล่าสุดอยู่ที่เค้าไพ่ไหนผมจะตามเค้าไพ่นั้นจนสุดนะฮะเพื่อนๆวันนี้นะครับเปิดมาเค้าไพ่ล่าสุดของเราคือ121นะฮะ มีแนวโน้มนะครับจะเป็น1212ได้อยู่นะฮะเพื่อนๆวันนี้ผมจะมาเล่นสักเล็กน้อยละกันนะครับเพื่อนๆนะเค้าไพ่ล่าสุดอยู่ที่เค้าไพ่ไหนผมจะตามเค้าไพ่นั้นโดยที่ผมจะไม่ดู3เกลอนะฮะโดยที่ผมจะไม่ดูโรดแมปเลยนะเพื่อนๆจะตามเค้าไพ่หลักอย่างเดียวนะครับโอเคมาตอนนี้อยู่ที่121นะครับ กลับไปที่1212ให้พ่อหน่อยสิลูกนะฮะเปิดมาใบแรกตรงนี้เป็น3นะครับ แล้วก็เปิดมาเป็น5ดอกจิกบล็อก8ไปดิมึงแล้วก็โอ้โหออกคู่10ด้วยนะเอาจริงๆแม่งคู่10นี่ออกบ่อยแบบจัดๆเลยนะฮะเพื่อนๆเล่นห้องไหนก็เจอนะฮะพวก10 10เนี่ยเจอบ่อยนะฮะเอา มาเพื่อนๆไปตามกันต่อที่เค้าไพ่เดิมของเรานะครับจะออินแม่งใส่ไปหมดเลยนะฮะตอนนี้เค้าไพ่1212เราจะ complete นะครับผม โอเคไปเพื่อนๆจัดไปอย่าให้เสียนะฮะ สัก 3 4 5 ไม้พอนะเพื่อนๆนะวันนี้โอเคนะครับ เอาจริงๆทำแบบนี้เสี่ยงไม่เสี่ยงอยู่นะครับเพราะว่าเราไม่ได้ดู3เกลือก็โรดแมปประกอบเลย นะฮะ เล่นตามเค้าไพ่หลักของเราอย่างเดียวนะครับซึ่งถ้าเขาไพ่หลักของเราเนี่ยมันไม่อีลุ่ยฉุยแฉกจนเกินไปอ่ะเพื่อนๆถ้ามันเค้าไพ่แบบเห็นไหมเนี่ยเปิดมาก็1 2 1 2 complete ไป2แถวดิมึงยึดเค นะฮะถ้าเค้าไพ่หลักของเรามันไม่ได้แตกแบบเป็น3ตัดเป็น1จุดแล้วก็เป็นมังกรแล้วก็เป็น2ตัดเนี่ยนะฮะมันก็เอาจริงๆ2อย่างที่ว่ามาตรง3เกลือโรดแมปสำคัญไหมสำคัญนะแต่ถ้าเค้าไพ่หลักเรามันไม่แตกกันนะมันก็ดูเค้าไพ่หลักอย่างเดียวมันก็โอเคอยู่นะเพื่อนๆนะครับเอา ไปนะฮะเพื่อนๆจัดไปอย่าให้เสีย นะครับ มาเพื่อนๆ ตาล่าสุดนี้นะครับออกมาเป็นแดงนะฮะเฮ้ยออกเป็นน้ำเงินเป็น1212อยู่ที่น้ำเงินนะฮะ ตานี้ต้องใส่ไปที่แดงนะครับที่ 1,600 บาท นะครับผมจัดไปอย่าให้เสียเปิดมาใบแรกเป็นคิงทั้งคู่นะครับดอกเดียวกันด้วยเย็ดเคนะครับฝั่งนั้นจั่วเอ็ดฝั่งเราจั่วอะไรเปิดออกมาที่นี่ขอเป็น8โอ้โหเย็ดเคนี่ว่าจะ8กับ9นะฮะแต้มไม่ขาดเท่าไหร่แต่มันจั่วคิงมาแต่เราก็ต้องจั่วนะแต้มเราไม่ถึง4นะครับ โอเค6-1มาเพื่อนๆเย็ดเค วันนี้เขาไพ่หลักเอาเรื่องแบบจัดๆเลยนะเพื่อนๆโอเคนะครับเอาอีกสักไม้หนึ่งแล้วกันนะฮะเพื่อนๆนะอีกไม้หนึ่งพอนะครับ1 2 1 2แดงมา1จุดแล้วตรงนี้น่าจะตัดไปที่น้ำเงินละนะฮะโอเคนะครับ ผมบอกอยู่ทุกคลิปนะฮะเพื่อนๆว่าไม่มี สูตรไหนหรือเทคนิคไหนแม่นยำ 100% นะฮะ มีข้อผิดพลาดได้หมดนะครับถ้ามัน 100% ตรงนี้แม่งไม่คนไม่ทำการนะนั่งเล่น บาร์อย่างเดียวเลยนะครับผมโอเคเปิดมาตรงนี้ได้ไหมนี่กูจะพอนะครับ 3,120 บาทนะครับเปิดมาใบแรกออกมาเป็น10หัวใจทุกอย่าง10นะมึงอย่าคู่10ขอร้องละโอ้โห10กับคิงยิ่ง ไปกันใหญ่นะฮะโอ้โหเปิดมาตรงนี้เขามีคู่แหม่มว่ะแล้วก็เปิดมาตรงนี้เราเป็น8อย่า9นะมึง โอเคนะฮะเพื่อนๆวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะครับ พอพกมาไม่เท่าไหร่นะฮะเพื่อนๆแต่ก็ทำกำไรได้แบบเยอะอยู่ ไม่ผิดสักไม้นะฮะวันนี้กับการตามเขาไพ่หลักของเรา1212นะครับผมคำถามของผมวันนี้ นะครับผม เอาอะไรดีวะ <laughs> โดราเอมอนนะครับผมมาจากศตวรรษที่เท่าไหร่นะครับใครตอบถูกคนแรกรับรางวัลไปเลยอีก5รางวัลผมจะสุ่มแจก นะฮะกลับมาพบกับคลิปบาคาร่าภาคไทยสไตล์ขอบโต๊ะแบบนี้พร้อมเกรดสาระดีๆได้ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนสวัสดีครับผมอย่าลืมกดไลค์ V1 V2 ไว้ให้ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย
पैसा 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 पैसा, सारी और पैसा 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 पैसा, सारी और पैसा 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 पैसा, सारी और पैसा।